นี่คือสิ่งที่เราอาจจะมองในแง่มุมหนึ่งบ้างนะครับนะโดยสรุปแล้วเนี่ยนะไม่ได้อยู่ในศีลแสดงไม่ได้แบบเคร่งครัดขนาดนั้นนะครับคือสิ่งที่ไม่ควรจะทำไม่ห้ามทำไปเลยในฐานะของสาวกพระพุทธเจ้าเป็นพระสงฆ์เนี่ยก็คือเล่นการพนันไม่ได้อยู่แล้วแต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะเราคงจะไม่ได้ห้ามนะเราคิดว่าไม่ควรแต่ปุถุชนนะผู้มีบาปหนาเนี่ยนะครับนะกิเลสหนาเนี่ยอาจจะอยากจะเล่นอะไรต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
น็อกไม่น็อกครับ เอาเลย
ลูก พ่อมานะพ่อว่าพ่อจะไป
ได้มานาน
คิดไปเลยนะว่าจะกินอะไร
กินแกลบอะดิ แค่คิดจะเล่นก็เสียแล้ว
ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะของรายการต่างคิดต่างต่างคนต่างคิดนะครับที่อมรินทร์ทีวีซึ่งเชิญผมกับอีกท่านหนึ่งไปช่วยกันแสดงความเห็นเกี่ยวเรื่องคาสิโนผมเป็นฝ่ายที่เห็นด้วยกับการมีนะครับอีกท่านหนึ่งอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับทีนี้ผมก็เลยคัดเฉพาะส่วนที่ผมพูดเนี่ยมาให้ท่านได้ชมไม่ใช่ว่าให้มองด้านเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามันจะยาวเกินไปและที่สำคัญก็คือว่าอันนี้เป็นรายการของทางอมรินทร์ทีวีใช่ไหมครับผมก็เลยเอาเฉพาะส่วนที่ผมพูดมาเท่านั้นเองนะเอาทั้งดุนก็จะเป็นการไป เอาของเข้ามาอาจจะไม่ดีนะครับลองฟังดูครับ
มันมีภูมิคุ้มกันขนาดนี้แล้วเหรอฮะประเทศไทย
อ้าวก็ดูดูบริเวณที่มีบ่อนทั้งหลายเนี่ย
เออ
คนแถวนั้นเขาเล่นการพนันไหมล่ะครับ
เออมาสะท้อนแล้วภูมิคุ้มกัน
นะ มันไม่มีเป็นคนส่วนเป็นคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ไปเล่น
อืม อืม
นะแต่ถ้าเราเปิดเป็นคาสิโนแบบเพื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปที่ทุ่ง กุลาเออทุ่งกุลาร้องไห้บ้างหรือที่ไกลๆเกาะล้านอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่อย่ามาเปิดที่มักกะสันนะครับอันนั้นไว้เป็นศูนย์โทรคมนาคมของชาติเพราะว่าแถวสุวรรณภูมิกับดอนเมืองจะมาอยู่รวมกันตรงนั้นจะไปทำสวนสาธารณะไม่ได้เพราะว่าต้องเป็นศูนย์คมนาคมคล้ายกับที่
Entertainment Complex ที่เขาพูด เออ อืม อืม อืมอืม อืม
เค แอล Central อย่างนี้เนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ในกรณีอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่ง เรียกว่า entertainment complex อย่างที่ท่านว่าเนี่ยครับนะคนก็ไปมีจัดนิทรรศการสัมมนาแต่ปลายปีเออ
อืม อ่า คุ้มกว่าเสีย คุ้มกว่าเสีย
คุ้มกว่าแน่นอนครับนะคือมันเสียอยู่แล้วเนี่ยแต่เราต้อง
อืม โทษนะฮะโทษทีโทษทีดร
ครับผม
Sopon คือล่าสุดคุณกอบการรัฐมนตรีท่องเที่ยวเป็นคนประกาศซะเองว่า
ครับผม ครับ
ไม่เห็นด้วยมันไม่ได้สร้างรายได้กับประเทศอ่านักธุรกิจมองไงฮะ
ท่านรู้ได้ยังไงไม่สร้างท่านหมายถึงว่าท่านกอบการเนี่ยท่านรู้ได้ยังไงท่านมีข้อมูลไหมคือการพูดโดยที่ไม่มีข้อมูลเนี่ย
ขนาด เออ เออ ท่านเป็นนักธุรกิจท่องเที่ยวทำอะไรทั้งหลายอย่างนะอ่าใช่อ่า
ไม่ท่านท่านทำทีวี นะผมก็เป็นคณะกรรมการในหอการค้ากับท่านด้วย
เออ เออ
นะครับท่านจะไปรู้เรื่องอะไรเรื่องนี้ที่ไหนท่านเคยไปเล่นไหม หรือเคยไปสัมผัสกับเรื่องบ่อนขนาดไหนหรือท่านรับฟังมาจากข้าราชการพูดมา
อ๋อ เออ อ๋อ
ใช่ไหมครับหรือท่านพูดไปแล้วบางคนอาจจะอาจจะไม่ใช่ท่านนะครับอาจจะเป็นท่านอื่นแต่พูดโนเพื่อว่าจะได้ดูภาพพจน์ดีขึ้น
เออ อ๋อไม่มีใครกล้าบอกอยากหนุนนะถูกไหมฮะเดี๋ยวมันพังอืมอืม
ใช่ไหม เออ ครับ นะแต่ถ้าเราที่ทำอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเป็นหนุนให้คนเล่นการพนันนะต่างกันเยอะเลยการเล่นหนุนให้คนไปเล่นการพนันนั่นเรื่องหนึ่งแต่นี่เราบอกว่าเราเมื่อมีคนเป็นไม่เมื่อมีคนเล่นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนะแล้วมันอยู่ใต้ดินเงินทองก็ไหลไปอยู่ในกลุ่มคนผู้มีผลประโยชน์เนี่ยเราก็เอาขึ้นมาบนดินเพื่อให้เงินทองเหล่านี้เนี่ยนะครับอย่างในสิงคโปร์ในมาเก๊าเนี่ยเราก็เก็บภาษีจากวิสาหกิจนี้นั้นนะได้กำไรก็ได้ตังค์มาอีกนะครับว่า
อ่าอ่าเข้าใจฮะ เศรษฐกิจ เออ อืม อืม อืมอืม คือเอาเงินตรงนี้ไปพัฒนาอย่างอื่นได้อีก
อ่าใช่ครับนะแทนที่จะเอาเงินไปเข้ากระเป๋าคนที่มี
อ๋อ เออเอออ่ะเอาท่องเที่ยวที่เรามีทรัพยากรสร้างตรงนี้ให้ยั่งยืนไม่ต้องมาสร้างคาสิโนให้มันยั่งยืนอ่ะเป็นไงฮะท่องเที่ยวสร้างได้ไหมฮะได้เงินมากกว่าคาสิโนไหมอ่ะได้
อิทธิพลต่างๆเหล่านั้นเนี่ย อืมได้ครับได้ครับ คือที่ที่อื่นก็มีท่องเที่ยวอย่างอื่นอยู่แล้วแต่ก็มีนี่เข้ามาเสริม
เออ
นะมาเลเซีย
อ๋ออันนี้คือตัวเสริม
เกนติ้งมีมา สามสี่สิบ ปีแล้วเขมรที่จะปิดไม่เคยมีที่ไหนที่ไหนเขมรจะปิดคาสิโนบ่อน
อืม ไม่มีเหรอฮะ
มีแต่ก็จะ
อืม
ขยายยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
นะจะไปปิดได้ยังไงเนี่ยนะครับยกเว้นว่าถ้าเจอเจ้าใหญ่กว่าอย่างผมไป
อืมอืม
ช่วยชาวมาเลเซียเนี่ยเพื่อที่จะวางแผนการลงทุนก็จะทำเป็นศูนย์การค้าเป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยไอ้บ่อนเล็กเนี่ยอาจจะต้องปิดเพื่อที่จะ
อืม อืม ครับ อืม
รองรับไอ้บ่อนใหญ่อย่างนี้เนี่ยครับแต่เจ้าเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับไอ้ที่จะปิดคงไม่มีแต่กรณีที่บอกว่าจะหาอะไรการท่องเที่ยวอย่างกรณีแม่น้ำเจ้าพระยาจะทำเลนขี่จักรยานอันนี้มันของเด็กเล่นไม่ได้เงินแล้วครับมีแต่สูญเสีย
ครับ เออ อ๋อ
ไอ้ที่ขี่จักรยานสองมันริมฝั่งมีคนค้านกันเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าทำออกมาแล้วเนี่ยเป็นการเสียทัศนียภาพอย่างหนึ่งจริงๆบางคนจะทำถนนแบบเกาหลีอ่ะเมื่อกี้ท่านอ้างเกาหลีเกาหลีทำถนนข้างละหกเลนสองข้างสิบสองเลนเนี่ยเป็นเขื่อนด้วยและขณะการเพิ่มพื้นที่การจราจรไม่ใช่เอาขี่รถสองล้อมาคิกุอาโนเน่เล่นกันอยู่แค่นิดเดียวมันไม่ได้ทำให้คนมาเดินเล่นอย่างนั้น
อืม อืม อื มอืม อืมอืม
นะครับคนมาเล่นทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มานั่งขี่จักรยานเล่นอย่างนี้นะครับยิ่งมีทางเลนจักรยานเลนรถยังไม่พอใช้เลน บี อาร์ ที เดี๋ยวนี้นี่เขายกเลิกไอ้เลนนั้นไปแล้วเนี่ย
เออเออเออ
ให้รถวิ่งกันหมดแล้วเนี่ยครับแล้วยิ่งเราทำเลนจักรยานเท่ากับเราฆ่าคนตายมากกว่าด้วยซ้ำไปนะบางคนบอกจะขี่จักรยานจากบางกะปิมากรุงเทพผมบอกอย่าเลยคงจะสิ้นชีวิตก่อนมากกว่าอาจจะมีบางคนที่ขี่สำเร็จแต่เป็นคนส่วนน้อยเป็นข้อยกเว้น
เออ เออ อืม อืม
จะมาข้อยกเว้นมาเป็นสรณะนี่ไม่ได้นะครับทีนี้ในกรณีการเล่นแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมให้คนไปเล่นการพนันเพิ่มขึ้นนะแต่คนที่เล่นอยู่แล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วมันผิดกฎหมายเนี่ยนะเราก็ทำให้มันถูกกฎหมายเพราะมันมีมาชั่วนาตาปีเป็นพันเป็นหมื่นปีมาแล้ว
อืมอืม ครับ อืม อืม คือดรโสภณกำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็นท่องเที่ยวมันไม่ได้หมายความว่าต้องชูคาสิโนเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่เป็นแค่จุดเสริม
อ่าเดี๋ยวนี้เนี่ยครับมัน
อืม
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยครับ
อืม อืม
ในแหล่งท่องเที่ยวในอเมริกาทั้งหลายเนี่ยก็เน้นคาสิโนนะเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปเวกัสเนี่ยเราเน้นอย่างอื่นแล้วนะเน้นตั้งแต่ดูศูนย์การค้าแสงสีเสียง
อืม เออ อืม อ่าอ่า
นะครับ ชิงช้าที่สูงที่สุดในโลกนะอะไรต่างๆทุกอย่างเออ
อ่าก็ชูแหล่งท่องเที่ยวแต่ก็ต้องมีส่วนเสริมแต่ต้องคาสิโนมันเป็นสามารถเป็นรายได้หลักช่วยประเทศได้ไหม
ครับ เอามาถึงรายได้หลักสิครับรายได้หลักของเราที่ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมธุรกิจภาคบริการ
อ่า เออ
นะครับแล้วก็ทำนาอย่างนี้เป็นต้นใช่ครับ
เอาเป็นรายได้เสริมที่แบบรายได้เสริมที่มั่นคงระยะยาวได้ไหมที่ช่วยประเทศสำหรับคาสิโน
แน่นอนครับเพราะอย่างที่บอกว่าในต่างประเทศก็เปิดมาตั้งแต่บูมกันมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองบัดนี้มันกี่ปีแล้วนะครับนะมันก็สามารถที่จะอยู่ได้นี่เกือบร้อยปีแล้วนะครับหรือว่าที่
อ่า อืม อืม
เรโน่ที่เวกัสนี่ก็ไปร้อยปีมาแล้วนะครับดังนั้นสมมติถ้าเราทำเนี่ยมันก็สามารถที่จะอยู่รอดได้แล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อย
อืม ไม่มีเจ๊งใช่ไหมฮะคาสิโน
ๆยกเว้นว่ารายเล็กๆอาจจะมีเจ๊งบ้างแต่โดยทั่วไปมันก็พัฒนาเพิ่มขึ้นตามลำดับครับ
อ๋ออ่ามีอีกอันหนึ่งฮะเอารายได้จากแค่คนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะฮะคือเหมือนกับทำลายคนกลุ่มหนึ่งจากการเล่นการพนันแล้วก็เอารายได้จากการทำลายคนเล่นการพนัน
ครับ อืม
มาช่วยเหลืออีกคนเป็นหมื่นเป็นแสนเอาอย่างนี้คุ้มไหม
จริงๆแล้วไม่จะเป็นการทำลาย
ไม่ได้ทำลายอ่า
การไปเล่นในในบ่อนเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม
อย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยผีพนันเนี่ยนะมีจำนวนหนึ่ง และผีพนันที่เจ๊งแล้วก็ผูกคอตายหรืออะไรต่างๆก็อีกจำนวนน้อยลงไปอีก
อืม เออ
คนที่เข้าไปเป็นหลักเนี่ยเข้าไปพักผ่อนนะครับนี่คือกิจกรรมการพักผ่อนอย่างหนึ่งว่างๆอ่ะมีตังก็เอาไปเล่นดูเผื่อได้ตังค์เหมือนกับเราซื้อลอตเตอรี่นะครับแล้วก็หยอด
อืม อืม ครับ
slot machine อะไรต่างๆเนี่ยครับอ่ะเผื่อได้ตังค์มานะแล้วก็รู้จักหยุดถ้าเกิดไม่รู้จักหยุดนี่ก็แย่นะหรือบางคนก็มีสติในการ
อืม อืม ถ้าคนเขาหยุดไม่ได้อ่ะสมมติเข้าคาสิโนแล้วมันหยุดไม่ได้ต้องปล่อยให้มันตายไปอย่างนั้นไปฮะถ้าฟัง
อ๋อไม่ก็อย่างที่บอกไงครับเดี๋ยวนี้เนี่ย
มันมีคุ้ม
ต้องมีการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปรีดจนเขาหมดถ้าหมดนี้ต่อไปเขาไม่มาอีกแล้ว
อ๋อ เช่นกำหนด กำหนดเงินเข้าไปเล่นมันคือมาตรการไงป่ะฮะคือมันต้องออกมาตรการ
ครับหรือว่าเล่นๆไปท่าทางมันจะแบบว่ามีแต่เสียมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยครับอย่างนี้ต้องให้หยุดเล่น
เออเออ อืม
นะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เราจะเยียวยาหรือว่าคอยดูแลต่างๆเนี่ยครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีทุกวันนี้นี่บ่อนไหนเนี่ยเออใช่หรือบางทีอย่างที่ท่านบอกเนี่ยไปทวงหนี้กันมาถึงในกรุงเทพหรือว่าจับตัวไว้แล้วก็ไปทวงหนี้นั่นมันบ่อนเขมรสมัยก่อนเนี่ยจะเป็น
เออ เออ ถ้าเข้าบ่อนปกติอ่า เออเห็นไหมเออ แหล่งฟอกเงินอ่ะอันนี้อีกมุมหนึ่งแล้วอ่าใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับผม ครับอย่างที่บอกว่า
อืม
<clears throat> เดือดร้อนเนี่ยย้ำนะครับคนที่เดือดร้อนจากการเปิดบ่อนเนี่ยคือมาเฟียไม่ใช่ชาวบ้าน
อืมอันนี้ถ้าใต้ดิน
นะครับเพราะว่าเพราะเพราะว่ามันเป็นตัดท่อน้ำเลี้ยง
อืม อ่ะเดี๋ยวขอทีละประเด็นเลยนะฮะที่คุณศิระตั้งถามเช่นคาสิโนมันไม่มีการตรวจสอบอะไรอย่างนั้นหรอกมันแค่ฝันไอ้ที่พูดที่บอกจะเยียวยา
นะ ครับ ครับ ไปไปดูดีๆสิครับนะพากันไปดูได้นะที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดเปิดเครดิตห้าสิบล้านนี่ถ้าเราไม่มีไม่มีอะไรที่การันตีว่าเรามีห้าสิบล้านเขาจะให้เราห้าสิบเล่นห้าสิบล้านได้ยังไงล่ะ
เออ อืมอืม อืม
แต่ถ้าเราเป็นเจ้าถ้าท่านเป็นเจ้าของบ่อนท่านจะยอมไม่เล่นไหมถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ
อืม อืม อันนั้นคือเขาต้องดูตัวบุคคลอยู่แล้วรองบุคคล
ต้องดูแล้วก็ดูว่ามี collateral มีอะไรบ้างไหมนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆบอกว่าอยู่ดีๆผมเสนอหน้าไปเนี่ยนะผมเข้าไปได้ผมใช้พาสปอร์ตเดินเข้าไปได้นะครับไปกินฟรีไปทำอะไรต่างๆฟรีได้ไปหยอดหยอดเหรียญเล็กน้อยๆอย่างนั้นได้
อ่าอ่า อืม อืม
นะแต่ถ้าอยู่ดีๆไปเปิดอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่ขาประจำนะ
อืมอืม
นะที่ไม่ใช่เป็นเซียนพนันอย่างนั้นนะคงไม่ได้หรอกชาวบ้านทั่วไปที่คนส่วนใหญ่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือพวกชาวบ้านทั่วไปเนี่ยและเงินส่วนใหญ่ที่ได้จากการเล่นการคนเข้าไปก็คือคนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละท
อืมอืม ไม่ได้ อ๋อ อืม เพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ยคือส่วนน้อย
ี่ไป เออเป็นบางคนเท่านั้นเองเนี่ยครับนะอย่างกรณีที่บอกว่าทำให้เกิดปัญหาสังคมมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดมีบ่อนถ้าถ้าเกิดมีบ่อนเนี่ย
อ่า อ่า ฟอกเงิน
ง่ายๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยในประเทศทั้งหลายมาเลเซียก็ตามอะไรตามเนี่ยครับ
อืมอืม
ที่มีบ่อนทั้งหลายเนี่ยระดับการถูกฆ่าถูกฆาตกรรมเนี่ยนะครับ
อืม
น้อยกว่าบ้านเราทั้งนั้น
อืม
นะน้อยกว่าบ้านเราทั้งนั้น
อืมฟอกเงินฮะอ่าฟอกเงินอ่ะตรงเนี้ย
การที่มันน้อยกว่าเนี่ย นะนั่นนั่นประเด็นหนึ่งนะเราขอนิดเดียวก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วเนี่ยบางซื่อแถวที่มีบ่อนเราก็อยากจะบอกว่าบ่อนอะไรเนี่ยครับชาวบ้านแถวนั้นไม่ได้ติดงอมบ่อนมันไม่ได้ติดการพนันงอมแงมเลยนะอยู่แบบชาวบ้านทั่วไปไอ้บ่อนก็อยู่ของเขาไปชาวบ้านก็อยู่แถวนั้นก็อยู่ไปไม่มีใครไปติดการพนันเลยเป็นการพิสูจน์ชัดว่าถึงแม้มีบ่อนอยู่ข้างบ้านเราก็ไม่เล่น
อ่า อืม อืม
นะชาวบ้านทั่วไปก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อืม อืม
ส่วนข้อเรื่องฟอกเงินเนี่ยที่บอกว่าไปซื้อใบแจ็คพอตมันคงจะมีแค่รายสองรายมั้งนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมันจับได้ถ้าเกิดอย่างกรณีนี้จับได้ใช่ไหมครับแสดงว่ามันคงไม่เนียน
อืม อืม
นะ
อืม
มันคงมีอยู่แค่รายสองรายนะมั้งแต่โดยทั่วไปเนี่ยโอกาสที่จะฟอกเงินเนี่ยคงจะยากนะครับเพราะว่าในนั้นก็ต้องมีบ่อนก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยเพราะถ้ามันโปร่งใสแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ตรวจสอบคุณเล่นกันยังไงบ้างเนี่ยครับถ่ายไว้มีอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนรู้หมดจะไปอยู่ดีๆไปฟอกเงินส่งเดชเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นกันผ่านอยู่ใต้ดินเนี่ยนะฟอกเงินแน่นอนครับ
อืม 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 อ๋ออ่ะถ้าอย่างนั้นโพลที่ออกมาดรโสภณ
ครับ ครับผม
โพลส่วนใหญ่สวนดุสิตโพลมกรุงเทพ เอแบค อะไรต่างๆคนไม่เอาอ่ะอย่างนี้ตอบไงฮะ
ครับ คือคนยังไม่เข้าใจข้อมูลเหล่านี้เพราะว่าถูกมองในแง่ที่ว่าเออมันใช้ความแบบว่ามีคุณธรรมบ้างอะไรต่างๆบ้างอย่างที่พูดถึงเรื่องที่มาเตาปูนเนี่ยผมไปคลุกคลีอยู่นั่นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อ๋อ เออเออ เออเออเออ
นะครับนะ คนส่วนใหญ่ไม่เล่นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านที่แบบว่าเออบางว่างก็มานั่งเล่นไพ่กันอะไรต่างๆเนี่ยทุกชุมชนมีหมดนะครับอันนั้น
อืม อืม
เอานี้เอางี้นะ
นั่งกันเล่นๆเฉยๆ
อ่า
ดังนั้นจะมาพูดเป็นข้อเล็กไม่ได้นะครับ
entertainment เนี่ย entertainment เนี่ย
ครับ
อืม
พาครอบครัวไปเนี่ยนะพาครอบครัวไปก็คือว่าไปเที่ยวเล่นสวนสนุกไปศาลาพัฒน์เนี่ยนะครับไอ้นั่นเนี่ย คนส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปด้วยซ้ำไปนะครับหรือถ้าเกิดว่าเออตอน
อืม
ว่างๆตอนที่ลูกหลับไปอาจจะมีบางคนไปนั่งเล่นบ้างหรือบางทีถ้าลูกโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ
เออเออ เออเออ
พาลูกเข้าไปดูเลยจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรนะเพราะว่าอนุญาตให้เข้าได้แล้วสมมติถ้าเกิดยี่สิบอะไรเงี้ยเนี่ยครับเข้าไปดูได้เลยรู้ว่าอ๋อเนี่ยต่างๆเป็นยังไงเขาจะได้รู้
เออเออเออ เออเออ เออแต่ Entertainment Complex มันไม่ใช่แหล่งมันไม่ใช่แหล่งที่แบบครอบครัวจะไปกันอยู่แล้วถูกไหมฮะมันเหมือนกับเป็นที่ประชุมแล้วแบบมาพักผ่อนอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ มีทั้งทุกทุกรูปแบบครับ
เออ
การประชุมสมาคมแพทย์ประจำปีการประชุมสมาคมวิศวะประจำปีการประชุมอะไรทั้งหลายมาประชุมที่นี่
อ๋อเออ
นะแล้วคนก็มาเที่ยวเล่นกันหรือครอบครัวเนี่ยเออไม่เคยไปได้ข่าวว่าลาสเวกัสเนี่ยมีชิงช้าสวรรค์อย่างดีมีทุกอย่างอย่างดีเนี่ยนะครับ
เออ เออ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 
คนก็พาไปไม่ใช่ว่าพ่อบ้านต้องเข้าแอบเข้าไปในอย่างนั้นอย่างเดียวอันนั้นเป็นพวกอาจจะเป็นถ้าเกิดเดี๋ยวก็เข้าจนแบบว่าอดรนทนไม่ไหวมันคงจะเป็นพวกผีพนันแล้ว
เออ ส่วนน้อยอีกอะ
นะคนก็ส่วนน้อยนะ
เออเออ
นะเราจะไปมองเป็นว่าเออพวก
เออ
พวกนี้ไม่ได้นะหรือว่าเออให้พ่อเลี้ยงลูกฝ่ายแม่ติดพนันไปงอมแงมไปเที่ยวเที่ยวเล่นอันนี้มันคงจะเป็นแค่คนอยู่ไม่กี่ครอบครัวมั้งนะครับนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยแล้วก็ที่บอกว่าเออแทนที่เราจะทำงานวันละสามร้อยบาทค่าแรงขั้นต่ำนะเราไปหยอดเหรียญได้ห้าร้อยโถใครๆก็รู้นะครับว่าไอการพนันเนี่ยมีแต่เสียมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าเออเราเลิกกันนั้นไปทำห้าร้อยจะไปได้หยอดเหรียญได้ห้าร้อยอันนั้นเป็น
เออเออ คือเลิกทำงานแล้วไปเล่นการพนันมันไม่มีหรอกอืม
เออ ครับเพียงแต่ว่าเออเสี่ยงโชคเฉยๆเช่นอย่างสมมติถ้าเกิดในออฟฟิศผมมีพนักงานอยู่ประมาณสองร้อยคนเนี่ยนะร้อยกว่าคนเนี่ยเอาเป็นว่าเอาสมมติสัปดาห์นี้เอาเรามาเอาให้กันคนละยี่สิบบาทนะรวมแล้วเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยเป็นเงินเท่านี้นะแล้วเราก็จับฉลากกันใครได้ไปเอออย่างเงี้ยบางคนก็ถือว่าเป็นการพนันอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแต่เราไม่เคยทำนะครับที่ต่าง
เออ ครับ อืม อ๋ออืมอืม อ่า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 
ว่าลอตเตอรี่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเออบางคนเราก็เลยเออดีเหมือนกันนะจ่ายไปนิดนึงและได้มาแต่โอกาสมันมีน้อยมาก
เออ อืม เออเออ
นะครับนะแต่ว่าได้มาอย่างเงี้ยเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็จะได้เอาเงินมาเลี้ยง
อืม มันไม่มีใครแบบทิ้งงานแล้วไปโอ้โหไปหวังจะไปเอาเงินจากการพนัน
อันนั้นเซียนพนันไปแล้วนะพวกที่อาจจะติดหลงไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดติดหลงแล้วกลับตัวได้เนี่ยเป็นคนดีเนี่ยก็น่ายกย่อง
อ่าเออ อืม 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 คือทางด้านดร.โสภณกำลังมองสังคมเขารู้ข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างนั้นเหรอฮะ
คือถ้าถ้าจะให้รู้จริงเนี่ยครับอย่างที่เราพูดถึงเรื่องของ
เออ เออ
ว่าจะเอานายกจากการเลือกตั้งหรือรัฐธรรมนูญเอาไงดีเนี่ยครับมันต้องมีการทำประชามติ
เออเออ ครับครับ อืม อืมอืม
นะครับ นะหรือว่าก่อนที่เราจะทำโพลใดๆหรือทำประชามติเนี่ย
อืม
ก็คือว่าเราต้องให้ความรู้ประชาชนว่าเนี่ยมีแง่ดีอย่างนี้แง่บวกอย่างนี้ให้คนได้มีโอกาสคุยกันอย่างที่เรานั่งคุยกันอย่างนี้เนี่ยครับเออชาวบ้านได้มีโอกาสดูแต่จะไม่ต้องบังคับให้คนดูแบบที่เราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยให้คนได้มีโอกาสดูเลือกเสพเอาเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม อ่าอ่าอ่า อ๋อให้เขามีความรู้ก่อน
นะเออแล้วก็จะตัดสินได้ด้วยตัวเราเองนะเราต้องเชื่อมั่นในความคิดของชาวบ้านอย่างที่บอกให้ทราบเนี่ยครับที่บางซื่อนะที่เตาปูนที่ใดก็ตามเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่นั่นไม่ได้เล่นเลย
เออ เออ อ่าอ่าอ่า อ่า
นะมีคนไปเล่นเป็นคนนอกไปเล่น
มีคนเสนอโมเดลใหม่ขึ้นมาอีกเปิดในประเทศแต่ว่าคนไทยไม่ต้องเล่นเอาต่างชาติเล่นอย่างเดียวอันนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ได้อีก
จริงๆแล้ว ไม่ต้องไปห้ามก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดจะห้ามเนี่ยอย่างที่เนปาลเนี่ยห้ามต่างคนท้องถิ่นเล่น
อ่าอืม อืม
นะลาวก็ห้ามนะเขมรก็ห้ามแต่จริงๆมันก็มีลักลอบก็ไปเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม อืมอืม
นะลักลอบเข้าไปเล่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยว
อืม
เรามีนักท่องเที่ยวปีนึงเข้ามายี่สิบห้าล้านคนเนี่ยนะครับนะเดินทางเข้ามาเนี่ยปีนี้จะลดลงไปบ้างเพราะภาวะต่างๆเนี่ยเออ
อืม ครับ
ถ้าเรามีอารมณ์ไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วมีบ่อนมีอะไรต่างๆคนก็เข้าไปแต่บางคนอย่างท่านอาจจะเป็นคนดีมากเลยเออไปไม่ไม่เล่นแล้วเพราะส่วนหนึ่งเรามีภูมิคุ้มกันแล้วใช่ไหมครับว่าเราเคยมีประสบการณ์ไม่ดีแล้วเราก็เลยไม่เข้าไป
อืม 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 อืมแต่โดยหลักโมเดลอย่างเงี้ยถ้าโมเดลอย่างเงี้ยเอาเมืองนอกเข้ามาเล่นอย่างเดียวคือก็ไม่เห็นด้วยถูกไหมฮะเพราะมันไม่สำเร็จ
จริงๆ ทำได้เหมือนกันครับเพราะว่ามีคนคนที่มาจากต่างประเทศมา
ทำได้เหรอฮะอ๋อ
ตั้งใจมาเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาดูซิว่าสถานการณ์เป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยจะมาหยอดนู่นหยอดนี่นิดหน่อย
จริงเหรอฮะคือคือถ้าสมมุติแบบมีคาสิโนแล้วเอาต่างชาติเข้ามาซึ่งทางดร.โสภณบอกเห็นด้วย คนเวลามาเที่ยวเมืองไทยถ้ามันมีคาสิโนให้เมืองนอกเล่นอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยมันต้องพุ่งมาที่คาสิโนอ่ะเพราะคุณศิระบอกมันไม่จริงหรอกเขาก็ไปเที่ยวอย่างอื่นบ้านเขาก็มีคาสิโนอยู่แล้ว
เราไปออสเตรเลียอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
เออ
นะแล้วก็แวะไปเล่นหรือไปดู
อ๋อขอสักหน่อย
นะเออโดยทั่วไปคนเราส่วนมากก็มักจะไปดูไปเล่นนะแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมก็รู้อยู่เลยว่าเออการนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืมอืม อืม
ไม่ได้ไปเล่นเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปคนก็แวะไปคือเบี้ยน้อยหอยน้อยเหล่านี้เล็กๆน้อยเหล่านี้เนี่ยคนมาเป็นล้านล้านคนเนี่ยมันได้เงินจากอันนี้ครับ
อืม อืมอืม
นะคนที่ไม่ต้องจากการท่องเที่ยวเนี่ยคนไปเที่ยวตามแหล่งต่างๆไปมาเก๊าอะไรต่างๆส่วนหนึ่งที่ไปบินไปประจำพวกเซียนอะไรเนี่ยก็กลุ่มหนึ่ง
เออ
นะแต่ละกลุ่มที่แบบว่าเออไปแวะไปเที่ยวเล่นเออนั่นก็อีกกลุ่มหนึ่ง
นักท่องเที่ยวแต่ขอสักนิดนึงอันนี้ก็มีเหมือนกันถ้าจากน้อยๆพอเก็บเบี้ยเล็กหอยน้อยมันก็เยอะได้เป็นเงิน
นะครับ ครับ คือสิ่งต่างๆที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันต้องใช้วิธีการที่แตกต่างกันอย่างที่ท่านพูดถึงตอนแรกเนี่ยยาบ้าอะไรไปผลิตยาบ้าแข่งไหมไม่ได้ยาบ้าต้องปราบอย่างเดียวอย่างสมัยเอออย่างสมัยที่อดีตท่านนายก
อืม อันนี้อย่ามาเทียบตรรกะอืม
ทักษิณอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยปราบจนจนเฮี้ยนอย่างนี้ต้องปราบนะแต่ถ้าเกิดในกรณีอย่างนี้นี่มันคนละอย่างกันนะครับอันนี้เขามีการอยู่แล้วเนี่ยหรือหวยบนดินหวยใต้ดินมันมีอยู่แล้วเนี่ย
อ่าครับ อืม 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 เออเออเออ
นะเราจะวิธีการที่ทำให้มันโปร่งใสขึ้นมาอยู่บนดินปุ๊บเนี่ยนะมันก็เลิกแล้ว
อืมอืม เพราะฉะนั้นใครพูดเรื่องคาสิโนอย่ามาเทียบเรื่องกับยาบ้าอย่ามาเทียบเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธมันคนละตรรกะกัน
เออคนละอย่างกัน ครับ เพราะศาสนาพุทธ ถ้าเกิดว่าสาวกพระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามแน่นอน
อ่าอันนี้ก็
นะแต่ประชาชนทั่วไปนี่ศาสนาไม่ได้เข้าไปในทางโลกไม่ได้ห้ามทางโลกไม่ได้เป็นกฎเอากฎศาสนามาบังคับชาวโลกนะครับเออไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
อืมอืม ห้ามเล่นการพนันนี่ไม่มีเออเออ
ทีนี้อย่างที่บอกท่านบอกว่าปฏิรูปเนี่ยนะครับสิบเอ็ดด้านเอ้ามันก็เนี่ยผมอ่านดูเพิ่งหาหาดูในเน็ตเนี่ยครับ
อืมอืม
มีปฏิรูปเรื่องสังคมด้านเศรษฐกิจด้านกฎหมายนี่ก็เกี่ยวทั้งนั้นครับนะหรือบอกว่าไม่ได้มาทำทางด้านกาสิโนหวยขายเต็มขายเกินราคานี่ก็ปฏิรูปไปแล้วเหมือนกันนี่ไม่ได้เขียนไว้ในกรอบนี้นะครับแต่มันก็คือ
อ๋อ อืม อืม แต่โทษนะฮะหวยไม่ได้ หวยนี่คือมันคุมราคาไงฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับคาสิโนเออเออเออ
ครับ ใช่ครับก็คือเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ว่าจะมาทำเรื่องนี้ก็มาทำเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย
อ๋อเรื่องที่ไม่ได้เขียนในปฏิรูปก็ยังทำได้เลย
จริงๆแล้วมันเขียนอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในเรื่องสังคมและข้อสุดท้ายเขียนว่าอื่นๆในศาสนาพัฒน์เนี่ยนะครับทีนี้ไอ้การท่องเที่ยวที่บอกว่ามันล้นอยู่แล้วตอนนี้การท่องเที่ยวกำลังอาการหนักครับ
อืม อ่า เอาเหรอฮะ
นะเพราะว่าเพราะอะไร
เอาไม่ตรงข้อมูลกับทางคุณสิระ
เออ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วแน่นอนมันขึ้นแน่นอนเพราะปีแล้วมันมีเหตุการณ์ความไม่สงบถ้าเทียบกับปีห้าหกกับปีนี้เนี่ยมันขึ้นมานิดหน่อย
อืม
นะไอ้ที่มาเยอะเพราะจีนครับทำไมจีนมาเยอะเราไม่ต้องมีวีซ่าแล้ว
อืม
นะครับแต่ตอนนี้อาจจะกลัวโรคอะไรต่างๆจะกำลังตกลงไปนะและรายได้จากจีนเนี่ยเข้ามาปอนคนต่อหัวเนี่ยสองหมื่นแปดพัน
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่โดยส่วนรวมแล้วสามหมื่นแปดพัน
อืม
นะถึงแม้เข้ามาเพิ่มแต่รัสเซียลดครับนะอาเซียนอยากเข้ามาเพิ่มแต่นอกจากอาเซียนกับจีนและรัสเซียเนี่ย ในส่วนอื่นๆของโลกที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยเท่าเดิมกับปีห้าหกหรือเพิ่มขึ้นแค่ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ
อืม อืม
จริงๆไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดเราบ้านเมืองเราสงบกว่านี้อะไรต่างๆดีกว่านี้นะคงจะดีมามากกว่านี้นะครับมันเลยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงส่วนเรื่องที่บอกว่าเออเราจะไปตั้งข้อสังเกตว่ามีเรื่องก้นถุงอะไรต่างๆอันนี้ผมไม่มีเกี่ยวด้วยแน่นอนเลยครับแต่ว่าเราจะไปกล่าวหาอย่างนั้นเนี่ยเราต้องดูจากการกระทำครับเช่นว่าถ้าเกิดเรามีการประมูลคาสิโนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเจ้าใหญ่อยู่ตั้งหลายเจ้าของโลกเนี่ยนะครับนะเราก็ทำไงให้มีความโปร่งใสทุกวันนี้เราก็ตรวจสอบอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม อ่า อ่าอ่าเข้าใจฮะ อืมอืม
นะครับเนี่ยสปชหรือใครก็ตามก็มาช่วยกันตรวจสอบเราสามารถตรวจสอบได้แต่เราตีตนไปก่อนไข้ไม่ได้ครับ
อืม อืมอย่าเพิ่งไปตั้งข้อกล่าวหาว่าเฮ้ยใครจะเปิดคาสิโนปุ๊บอ๋อไอ้พวกนี้มันต้องมีใต้โต๊ะอย่าเพิ่งไปตั้งอย่างนั้น
เอออย่างนั้นมันไม่แฟร์ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อ่าแต่ประชามติเห็นด้วยไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ยินดีครับเราต้องให้ประชาชนได้ตัดสินแต่ว่าบนพื้นฐานที่ทุกคนก็ต้องมีบนสังคมอุดมปัญญาทุกคนต้องช่วยกันคิดนะครับไม่ใช่มองผู้อยู่ข้างเดียวนะครับหรืออย่างกรณีที่พูดถึงเรื่องของต่างๆเนี่ยประเด็นต่างๆเหล่านี้เป็น
อืม อืม อืม
ถ้าว่าตามความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างเช่นบอกว่าเออเราเคยเปิดบ่อนไปแล้วสี่เดือนเลยปิดไปเพราะอย่างนั้น
อ่าอ่าแล้วเลิกไป
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ
มันไม่ใช่เป็นปัญหาสังคมแต่มันเป็นปัญหาเรื่องการเมืองอ่า
พูดพอทนาไปเองเออ เออใช่เพราะมันมันปีสี่เดือนยังประเมินเลยไม่ได้เลยนะนี่เปิดส่งเดชปิดส่งเดชไปซะอย่างนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ขาดความสมเหตุสมผลชาวบ้านจะได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ
เออ อืมอืม อืม อืมเป็นห่วงไหมฮะว่าถ้าบางทีไอ้สิ่งที่พูดไปคนบอกโอ้โหนักธุรกิจหวังแต่เอาเงินอย่างเดียวเข้าประเทศไม่มองผลกระทบของสังคมเลยดรโสภณ
ครับ โอ้โหนี่เราเห็นทุกอย่างเลยครับต้องมองทางเรื่องสังคมด้วย
อืม อืม
นะเพราะทุกวันนี้เนี่ยมันเอ่ออยู่ในแบบมุมมืดอย่างนี้เนี่ยครับมีการทวงหนี้กันอย่างผิดกฎหมายเสียชีวิตกันเยอะแยะอย่างที่ว่าเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของการพนันอย่างเดียวเนี่ยครับทวงหนี้กันทางด้านอื่นเนี่ยนะครับนะ
อืม อืม อืม
เสียเสียชีวิตความมั่งอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ถ้าเราทำให้มันโปร่งใสเนี่ยนะครับขจัดการทุจริต
อืม อืม อ่า
นะครับมีเงินมาพัฒนาประเทศนะสังคมก็ ได้รับการเยียวยาเหมือนกับเราสูบบุหรี่เนี่ยครับไม่ดีเขาก็มีการรณรงค์อะไรต่างๆกัน
อ่าอ่า
นะเอาเงินต่างๆเหล่านี้มาให้ความรู้เพื่อป้องกันไม่ให้คนสูบบุหรี่เพิ่มเดี๋ยวนี้คนสูบบุหรี่บ้านเราเลยลดน้อยลง
อืม อืมมันกำลังจะบอกเทียบถ้าเทียบกับบุหรี่จะเห็นชัดคือถึงแม้ก็บอกว่ามันไม่ดีแต่สุดท้ายก็เอาเงินภาษีของบุหรี่เอามาพัฒนาสังคมเอามาเยียวยาคนเจ็บคนป่วย
เป็นต้นนะครับ ครับ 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 ใช่ครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้คนสูบเพิ่มนะเดี๋ยวนี้คนก็จะสูบ
อ๋อ มันก็เหมือนกับคาสิโน
ก็คนสูบลดน้อยลงเห็นชัดเจนครับ
เออ สุดท้ายจริงๆนะฮะที่เรานั่งคุยกันมาถ้าเกิดนายกประกาศชัดๆว่า ผมไม่เอาไม่มีทางมีในยุคผมเสียดายอะไรไหมฮะสำหรับนักธุรกิจถ้าเกิดนายเพราะวันนี้นายกเองก็ยังบอกนะฮะว่าไปคุยกันมาให้มันตกผลึกแล้วค่อยว่ามาใหม่
คือจริงความความเสียดายของผมไม่มีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีธุรกิจเกี่ยวข้องด้วยนะครับเป็นเป็นแค่นักวิชาชีพเฉยๆนะครับแต่ที่น่าเสียดายคือเสียดายการที่เราอุตส่าห์ทำรัฐประหารมาตั้งใจจะปฏิรูปทำการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะครับเราต้องใช้ความแสดงความกล้าหาญในการทำสิ่งที่คนอาจจะคาดไม่ถึงเนี่ยนะครับนะชาวบ้านทั่วไปไม่เข้าใจเนี่ยมาทำออกมาเพื่อให้ชาวบ้านเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เหมือนกับเมื่อก่อนนี้เราเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดิน
อืม อืมอืมอืม แนวคิดอ่า อืม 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 อืม
นะครับหรือเราปราบยาบ้าหรือรัฐบาล
อืม
อันนี้ก็ทำทำสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยเราต้องกล้าทำในสิ่งที่แปลกใหม่เพื่อส่วนรวมไม่ใช่ว่าพอมีเสียงค้านหน่อยเราก็กลัวอย่างนี้เราก็ไม่ได้ปฏิรูปเราก็ทำพฤติกรรมแบบนักการเมืองครับ
อืม อืมอืมอืม อืม ต้องกล้าแปลกใหม่ในสิ่งที่ดี
ครับใช่ครับ
คำนี้เลยนะฮะแปลกใหม่กล้าด้วยแล้วก็คาสิโนก็ต้องถือว่าดีต้องกล้าที่จะทำ
ใช่ครับผม ครับ
ต้องตัดสินใจ
ครับผม
ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ครับ
ถ้ารัฐบาลจะกล้าตัดสินใจเรื่องนี้ไอ้ดร.โสภณจะอธิบายกับสังคมหน่อยไหมฮะเดี๋ยวใครจะบอกว่าใครเสนอเรื่องพวกนี้มันเลวทั้งหมด
ครับ อืมคือถ้าเกิดอย่างนี้เรามุมมองมุมมองคับแคบ
อืม
นะครับเราต้องมองมันแตกต่างมุมไปบ้างอย่างที่บอกเรื่องลูกเนี่ยผมก็พูดไปตั้งหลายทีเนี่ยครับนะเราต้องให้เขาคิดเองเนี่ยพาไปดูนะเขาจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมีภูมิคุ้มกัน
อืม อืม อ่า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  อืมอืม อ่าอ่าสุดท้ายจริงเลวหมดไหมที่เสนอแบบนี้
นะครับและที่สำคัญก็คือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรียนได้ไงครับเพราะว่าเราจะให้ประชาชนตัดสินนะครับ
เออเออ อืม
แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเปิดให้มันโปร่งใสเนี่ยมันควบคุมได้นะครับที่สำคัญเนี่ยเราจะปล่อยให้มาเฟียเนี่ยสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้นะมันมันมีการคนสนใจจะเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราต้องเอาขึ้นมาให้ถูกกฎหมายแล้วควบคุมให้ดีๆคอยดูแลไม่ให้คนเล่นมันเอ่อเสียผู้เสียคนไปอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วไม่มีการทวงหนี้ประเภทแบบว่าก่ออาชญากรรมด้วย
อืม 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 อืมอืม ครับ อ่า
นะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยถ้ารักษาผลประโยชน์ของมาเฟียโดยตรงเลยครับ
อืม
นะเราพูดเพื่อมาเฟียโดยตรงครับ
อืมแสดงว่ามันก็จะเป็นขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมอย่างเงี้ยต่อไป
ใช่ครับแล้วคนได้ประโยชน์ที่สูบเลือดสูบเนื้อประชาชนก็คือพวกบ่อนผิดกฎหมายเหล่านี้
อืม
นะและสังคมก็เป็นอย่างนี้มาชั่วนาตาปีเมืองนอกก็ถึงต้องเอาไม้เปิดเผยถูกกฎหมายมันจะได้จบสิ้นกันไปทั้งทีนะแต่ถ้าเราอยู่อย่างนั้นเนี่ยคนไม่กี่คนได้ประโยชน์และคนเดือดร้อนอยู่ทุกหย่อมย่าก็คือบ่อนผิดกฎหมายเหล่านี้แหละครับ
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าคนที่เสนอมันไม่ใช่คนเลวแต่สังคมจะกล้าฟังกล้าตัดสินใจไหม
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหมฮะอย่างที่บอกว่าถึงเวลาที่ต้องกล้าตัดสินใจจะทำอะไรเพื่อให้มันเกิดความแปลกใหม่
ไม่ใช่ว่าพอเจอกระแสขึ้นมาทีก็เลิกแล้วแบบลมเพลลมพัดอย่างนี้พฤติกรรมแบบนักการเมืองไม่ได้ครับ
ถอย อืมอันนี้บอก
นี่ไม่ใช่นักการเมืองนะ อันนี้
อันนี้บอกรัฐบาลใช่ไหมฮะหรือบอกใคร
หวังว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องบอกเบาๆหน่อยนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เห็นอย่างไรครับ ตกลงจะดีหรือจะไม่ดีหรือยังไงเนี่ยครับก็ช่วยกันคิดนะช่วยกันพิจารณานะครับว่าเราควรจะมีบ่อนหรือไม่คาสิโนเนี่ยครับหรือไม่เอ๊ะมันมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้างนะครับแทนที่เราจะปล่อยให้ขมุกขมัวอยู่เช่นทุกวันนี้นะครับ